ChampJudPai ปัญหาที่ใหญ่ยิ่งกว่าฟอร์มของ Man U โอ้โห เกมล่าสุดสุด shocking หลายคนช็อก อินซีพาเลสเปิดบ้านเจอกับ Man U อินซีบลูเรดทะยานงดงาม สตาร์ทจาก มิเชลโอลิเซ่แหวก 3 all the way 1-0 แค่ 11 นาที ก่อนจบครึ่งแรก 6 นาที 2 on 2 2-2 ชองมาเทธาบ้าไปแล้ว ทีมอันดับที่ 14 ซีซั่นนี้นำอันดับ 3 ซีซั่นก่อน 2-0 แล้วนี่แค่ครึ่งแรกนะจ๊ะ แล้วเปิดครึ่งหลังแทนที่ Man U จะรีบไล่ กลับเป็นเจ้าบ้านใส่สกอร์เพิ่มเป็น 3-0 ฮะ และนี่คือช็อตเด็ดของความขยันไล่เข้าไป มันกดดันสวรรค์จะมาเองฉกได้ จัดได้ 4-0 NC Crystal 4 Man U 0 ความพ่ายแพ้นี่เนี่ยถ้าเกิดเปรียบให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย เหมือนกับบาเยิร์นแพ้ไมนซ์0-4 เหมือนบาร์เซโลนาแพ้มายอร์กาเหมือนยูเวนตุสแพ้เอมโปลีถ้าใกล้ตัวก็เหมือนกับบุรีรัมย์บุกไปแพ้ตราด0-4 นะฮะคือมันเกิดขึ้นได้แต่พอเกิดกับทีมใหญ่ก็แค่มีคนสนใจแล้วก็วิจารณ์มากขึ้นเท่านั้นเอง Man U อยู่ที่ 8 แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีที่แพ้ 13 เกมในลีก และถ้าจบที่ 8 เนี่ยจะเป็นการจบที่ต่ำสุดในรอบ 34 ปี ไม่พอฮะ อาจจะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปซีซั่นหน้าเป็นครั้งแรกในรอบ 34 ปีด้วย ซึ่ง การแพ้เนี่ยเข้าใจได้ฮะ แต่การแพ้แบบกระจุยกระจาย เช่น เนี่ย แพ้แมนซิตี้ 3-6 เนี่ยโดนคนก็ยิง 6 ลูกเนี่ยแพ้ 0-3 ต่อบอร์นมัธ นิวคาสเซิล แล้วก็เซบีย่า แพ้ 0-4 ให้ทีมเบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน แล้วก็พาเลส และที่เจ็บใจที่สุดก็คือโดนลิเวอร์พูลจัดไป 7-0 เนี่ยแหละครับ 13 นัดที่แพ้เนี่ยยิงได้ 10 เสีย 50 ถ้าเกิด แปลง่ายๆก็คือแต่ละนัดเนี่ยยิงไม่ถึงลูกแต่เสียนัดละเกือบ 4 คือมันเละเกินไปสำหรับ Man U ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆคงไม่มีใครรู้เพราะถ้ารู้ก็คงไม่เกิดแบบนี้แต่สิ่งที่ChampJudPaiเห็นและคิดว่าเป็นปัญหาแล้วคิดว่าเราคนทั่วไปสามารถทำได้ดีกว่ามาลองฟังดูฮะ